ที่ห้องประชุมไมตรีชั้น 2 ศาลาประชาคมอำเภอด่านซ้ายนะครับ นายธนายุทธ ใยแก้ว นายอำเภอด่านซ้าย พร้อมด้วยปลัดอำเภอ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันทุกตำบลครับ แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน ร่วมกันครับประชุมเตรียมดำเนินการโครงการคนละครึ่ง plus นะครับ ก็เพื่อซักซ้อมแนวทางการปฏิบัติในการประชาสัมพันธ์ แล้วก็การรับรองร้านค้าที่จะสมัครเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง plus ผ่านระบบ DOPA Channel นะครับ หรือว่า DOPA Channel นะครับ เมื่อวันที่ 10 ตุลาคม 2568 นะครับ สำหรับโครงการคนละครึ่ง plus นั้นก็เป็นโครงการตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ ภายใต้การนำของนายอนุทิน ชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เพื่อลดรายจ่ายให้ประชาชนมีกำลังจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นนะครับ ก็สร้างรายได้ให้แก่ร้านค้ารายย่อย และนำไปสู่การกระตุ้นและฟื้นฟูเศรษฐกิจไทยครับ โดยภาครัฐก็จะร่วมจ่ายค่าสินค้านะครับ แล้วก็บริการบางประเภทเนี่ยให้ประชาชนที่เข้าร่วมโครงการด้วย โดยได้เปิดให้ลงทะเบียนร้านค้าในวันที่ 15 ตุลาคมนะครับ ถึงวันที่ 19 ธันวาคม 2568 และลงทะเบียนของประชาชนนะครับ ก็ตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 26 ตุลาคม 2568 นี้ โดยภาครัฐก็จะจ่าย 50% คือไม่เกิน 200 บาทต่อคนต่อวันนะครับ โดยกำหนดวงเงินสิทธิ์นะครับ ก็คือไม่เกิน 200 บาทต่อคนต่อวันเนี่ยนะครับ หากเป็นประชาชนผู้ยื่นแบบแสดงรายการภาษีนะครับ ก็จะได้รับเงิน 2,400 บาทต่อคน และกรณีประชาชนผู้ไม่ยื่นแบบภาษีจะได้รับ 2,000 บาทต่อคนนะครับ ในห้วงระยะเวลาใช้จ่ายในโครงการตั้งแต่ 29 ตุลาคม 68 ไปจนถึง 31 ธันวาคม 68 ปีนี้นะครับ ที่ประชุมก็ได้เน้นย้ำการประชาสัมพันธ์ แล้วก็สร้างความเข้าใจกับประชาชน รวมถึงร้านค้าผู้ประกอบการให้รับรู้รับทราบ แล้วก็ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ รวมถึงการป้องปรามกรณีการกระทำผิดหลักเกณฑ์ และเงื่อนไขของโครงการ เพื่อให้การดำเนินงานของโครงการคนละครึ่ง plus ของกระทรวงมหาดไทยนั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และกระตุ้นเศรษฐกิจและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนนั่นเองนะครับ